หยิบของแถวนี้ก็พอ
ตามมาให้ทันเดอร์เพราะใครตามไม่ทัน
จะโดนกระทืบยังไงล่ะ
โอ้ shit no
เฮ้ยชิบหายแล้วกูล่วงชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหาย
โอ้ยกูติด
เรียกมันโลกเรียกมันโลก
แล้ว
สายดูคงจะต้องสู้อยู่แล้ว
โอ้โห
อ้
โอ้ย
กูมาเอา
เรียกมัน
กูมาเอาไป
า
โอ
กระดาษเลย
้พระเจ้าไหลวะเนี่ย
พระเจ้าพระเจ้า
ไอ้เอาตาย
โอ้
ช่วย
ห่าเดี๋ยวนะทำไมไม่เป็นตายห่าหมดเลย
โห
เข้าไปวะ เฮ้ยเฮ้ยกูตกกูตกไอ้ห้องไอ้แพ้
ไปกันเถอะเพื่อน
เอ้า
ไอ้ห้องไอ้แพ้
แล้วกูเห็นไอ้อ๋องมันยืนได้คือเหี้ยอะไรวะ
ไอ้ใหญ่
กูวิ่งตามแบบแล้วกูเจ็บไอ้เหี้ย
ต่อหน้าต่อตากูเลย ต่อหน้าต่อตากูเลย
แพนบอกกูทีว่ามันต้อง
ใจ แบงแบง ไอ้ชาย
เฮ้ยทำไมกูโดนทำไมกูโดน
ไม่ถือว่ามันลง
คือมันโดนสับไอ้จ่ายเลย
ไม่ดิมันต้องลงข้างล่างไม่ใช่เหรอจ่าข้างบนมันเก็บ item
ใช่เราก็ต้องลงไปทางเดิมไง
อ้าว
นะ แป๊บนึงนะขอทำใจแป๊บเฮ้ยอย่าเตะกู
อ๋อ
โอ้โห โอ้โห
ไอ้จ่ายทำมาไอ้จ่ายทำมา
วิ่งจ่ายวิ่ง
นี่
คือนึกว่ามันตายห่าเลย
ลูกผมสิงโตมึงวันนี้เจอกองทัพ
เจอกองเท้า
หมากูยืนนิ่ง
หมา
โอ้โห
หมา
เอ้า
ไอ้แพ้ตายแล้ว
โอ้
โอ้
Oh no no
ไอ้ใหญ่อย่ามาบังอย่ามาบังหน้ากูดิ
ผมเจอ โอ้ยเดี๋ยวก่อน
โอ้โห
โอ้โหแม่งเดาทางโคตรยากเลยท่าเหี้ยเนี่ย
ผมเจอ
เฮ้ยจบยา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ผมเจอ โอ้ แพรรี่เฮ้ยกูเป็นแพรรี่ สติ๊กทีเด้งทุกคนสติ๊กทีเด้งสติ๊กทีเด้ง
ขอโทษครับผมจะไม่โซนอีกแล้วครับ
สู้ๆแบงค์กูขอไปเก็บตัวแป๊บ
โอ้โห
โอ้ย
เฮียแล้วทุกอะไรใส่กูดีอ่ะ
มันไม่ได้เล็งกูอ่ะโทษที เอาแบทแมน
กูยังไม่ได้เล่นเล
ไอ้แพ้ไปแล้ว
ย
เมื่อกี้เกือบตายแล้วไม่ได้ตายเพราะหมอนด้วย
ว้า
พูดจะไม่ถูกคำเลย
ไอ้แม่
เฮ้ยยิงกูไล่เวทยังไงนักเทพยิงกูไล่เวทยังไง
ตีไม่ได้ตีไม่ได้
ไอ้จ่ายช่วยกันเพลงดิวะเออ
แพ้ด้วยกูแทงมันก็โดนตี โอ้ยแม่
กูต้องกูต้องหารู้ไล่เวทอ่ะโอ้โอ้แตก
ตาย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 เลยแม่
เออ
ไอ้เหี้ยทำไมกูดูในการ์ตูนเขาไม่เห็นแบบไล่ไล่โดนกันเองเลยวะโอ้ยกูโดนที่
ในการ์ตูน
นั่น
เอามาดู
อะไรเนี่ย
มันการ์ตูนแพ้นั่นมันการ์ตูน
โอ้ ยเอา
อันนี้เกมจริงแพ้อันนี้เกมจริงอ๋อ
โอ้ยจะตายหมดแล้วทางไหนวะทางนี้วะอ๋อไม่ทางนี้
การ์ตูนไม่แค่ภาพลวงตาไอ้เหี้ย
แม่งกูบอกเลย
ทางนี้เอา item ทางนี้เอา item
แม่งปากเลยเองโอ้ยนะ โอ้
หาย
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหเยี่ยมไปเลย
ทั้งกูแพ้เชฟ
ลง
ที่กูถือ
ใช่หรอ
โอ้โห
เอามืออยู่ไอ้เหี้ย